ฟินหลง ป่าอยากได้ rune มากๆอยากจะได้
In their tongue, he is Dovahkiin,
rune มากๆสามสองหนึ่งตี
Dragonborn.
<laughs> สวยงามครับแม่ ฉีด <laughs> โอ้โหเฮ้ยโอ้โหตายเลยเหรอวะ ทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย เฮ้ยโอ้ชิงชิงสวยชิงเอาละครับคุณหนูสองคนนี้เขาจะรอดหรือไม่ แล้ว Perk Rider จะโหดขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับเพชรจี้ตีฮอนอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Perk Rider นะครับ นี่เราจะอัพ skill สามมานะฮะแล้วเราก็จะกัด creep แบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะทำให้ creep เราเนี่ย เหลือน้อยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยลงด้วยนะครับ เขาจะเวลตามเราไม่ทันนั่นเองเพราะว่าเขาไม่มี creep ให้ฟาร์มนะฮะโอเคหยุดคุยเรื่อง skill สามนะเดี๋ยวอื้อ อืมจริงๆผมอืม <laughs> จริงๆผมอยากจะเล่น Perk Rider มานานแล้วนะเพราะว่ามันมันปรับมาใหม่นะครับ skill สองปรับใหม่แล้วก็ skill ultimate ด้วยนะฮะ skill สองเนี่ยทำให้ ดูดศัตรูเป็นหมู่นะฮะส่วน ultimate ปรับใหม่มาก็คือ ulti แล้วจะติด slow ด้วยนะครับ คือเมื่อก่อนมันก็ติด slow นั่นแหละแต่ว่ามันถูกเอาออกไปนะฮะ ให้ให้ชิ่งเร็วเข้ามาแทนแล้วตอนนี้มันทั้งชิ่งเร็วแล้วก็ศัตรูติด slow ด้วยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Perk Rider ปรับใหม่มาคราวนี้ เขาจะโหดขนาดไหนนะฮะ อือ โจ๊ะแน่ อืม Perk Rider เนี่ยอยู่อยู่เลนไหนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบอยู่เลนกลางเพราะว่าเขาเนี่ย skill หนึ่งเขาจะแรงมากๆนะฮะ แถม cooldown เร็วอีกด้วยนะครับผม ทำให้กดเนี่ย Dampeer ไม่กล้าเข้าเลยฮะ ถึงแม้ว่า Dampeer จะปรับมาโหดนะฮะแต่ผมว่า เจอ Perk Rider ครับอืมอะไรล่ะอะไรล่ะ แต่เจอเอ้ยอู้ป้อมยิงอืมนี่แน่นี่แน่กดดันกดดันขั้นสุดกดดันขั้นสุดกดดันขั้นสุดจะเอาจะเอาปะล่ะ เฮ้ ความแรงมันต่างกันไอ้น้อง ความแรงอ้า โอ้ไอ้บ้าเอ้ยกูกำลังเพิ่มเลือดอยู่กำลังเอารองเท้ามาส่งยุ่งจริงยุ่งจริง ไม่เป็นไรฮะ สำหรับ skill สามนะฮะ ถ้าเกิดว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนฮะ มันสามารถ กิน creep ฝั่งตัวเองได้นะครับแบบนี้นะฮะชวบแล้วก็ดูด mana มานะฮะอืมอ่าแล้วยังไงข้องใจข้องใจปะล่ะข้องใจปะล่ะจะเอาปะล่ะแล้วจะเอาไหมล่ะแล้วยังไงไปไหนล่ะ นิดเดียวฮะนิดเดียวฮะ แต่ว่าเลือดผมนี่ โชคนะเนี่ยเอายาแดงมาก่อน แดมแม่งข้องใจว่ะแดมแม่งข้องใจว่ะ โจะอ่า โจะไอ้ไม่ได้ได้ไงวะ โจะอ่า ตอนนี้แดมหายหัวไปไหนไม่รู้วะอืม กลางหายนะจ๊ะ โจะอ่า
ศัตรูหายไป
ตู้หายไปแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะถ้าเจ้าตายข้าไม่รับผิดชอบนะ นี่แน่ เนี่ยฮะการใช้ skill สามทำให้เรามี mana นะครับอยู่เลนได้เรื่อยๆนะฮะ
ศัตรูหายไป
ไม่ต้องกลับบ้านใดๆทั้งสิ้นนะฮะกลางหายนะครับ มันมันยังไม่มาออกไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ช่างมันฮะไม่มาแล้วก็ฟาร์มฮะ ตอนนี้เราเวลหกแล้วนะครับอย่างรวดเร็วรวดเร็วนะฮะ อืม โจะโอ้ย โอเคมันโผล่มาแล้วว่ะสงสัยไปเก็บ rune Wind Walk มานะฮะ โอเค โจะ เราไปดู rune บนกันบ้างฮะเฮ้ย อยากจะ kill มากๆโอ้แดมแม่งอะไรอะหนีอย่างเดียวเลยอะอืมอืมอืม ulti ไปเด้ ulti ไปเด้บึ้ม เย้ โอเคฮะตอนนี้เราได้มาหนึ่ง kill แล้วนะครับผมอืม ใช้ ulti ไปเลยฮะอย่าไปงกครับนะจุดๆนี้ โจะ cooldown ก็ไม่นานเท่าไหร่ฮะสองนาที <laughs> ก็นานนะครับ cooldown สองนาทีนี้เรียก
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เรียกได้ว่าใช้กันไม่ได้บ่อยๆนะฮะ
ศัตรูหายไป
อยากจะเอามากๆบนเอาได้ไหมครับสเกล เฮ้ย เจอแพนด้ามีแพนด้าเขาว่าน่ารักเฮ้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วนี่เอาไปไหนแล้ววะ
ระวังศัตรูหายไป
ไปไหนแล้ววะ อืม ไอเดี๋ยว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  ตามไปเดอะเกมมิ่ง ตามไปเดอะเกมมิ่งเอามันอุ้ยทำไมกูต้องแทงป้อมด้วยอ่ะ ทำไมกูต้องแทงป้อมอ่ะ อุ้ยสเกล เดี๋ยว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 หนึ่งศูนย์ skill เอ้าไออะไรวะติด dark map เหรอ ต้องเอาครับต้องเอาฮะณจุดๆนี้ต้องเอาให้ได้เอา
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg And my arm. Even my fingers.
ไงฮะแดมฮะมาไหมฮะ
โจมตี
ยังไงฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเรามีสามนะเว้ยเรามีสามนะเว้ยสไลด์เลยดิเอา
Why are we still here?
เอา
Just to suffer?
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ทีที skill ลัดกูเรามี mana ทีพุ่งสไลด์เราไม่มีปะ
ระวัง
หัวร้อนแล้วฮะแค้นใจกับเรลลี่แค้นก็จะเอ้ยไม่ใช่แค้นใจกับแรลลี่ก็ต้องมาลงกับคีปฮะลงกับคีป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 อะไรวะใครมาวะจะเอาปะล่ะ
ศัตรูหายไป
เอาปะล่ะสเกลทำไมล่ะจะบวกปะล่ะจะจะบวกปะล่ะแล้วจะไม่อยาก ulti วะเอาได้วะ ulti ก็ได้วะจริงๆ skill หนึ่ง cooldown ไวมากนะแปดวิแต่ว่าไม่อยากรอนะฮะอื้ออุ้ยเชี่ยอะไรมันมึนมึนเยอะแยะเต็มไปหมดไหนฮาวไหนฮาว
ฮ่า
ฟิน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 
เด็กๆไปน้อง นี่บ้าหรือเปล่าแล้วเหรอ
อืม นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเนี่ยโจะอ่าตอนนี้ผ่านไปหกนาทีนะครับสกอร์เราอยู่ที่ คิว สี่ตายหนึ่งนะฮะจริงๆตายหนึ่งนี่ไม่ควรตายเลยเนี่ยเพราะแลลี่แท้ๆเลยข้าเกลียดเจ้าอืมยังมีหน้ามาลาดคลิปข้าอีกยังจำไว้นะครับทุกคนนะฮะผมเกลียดแลลี่ครับผมแม่ง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
skill ลาดกูแล้วปล่อยให้กูตายอีกเสียใจร้องไห้ดีกว่าว่าไปไปกลางดีกว่าฮะผมชอบอยู่กับเปสเลนนะฮะเขาสามารถดูแลดูแลเราได้นะครับอ่าแล้วยังไงล่ะเพื่อน creep น้อยไปฮะถ้า creep เยอะกว่านี้เราอาจจะเข้าไปได้ลึกกว่านี้นะครับอ่าแล้วฟินไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านเดอะเกมมิ่ง
เริ่มมีกินแล้วนะ
เริ่มมีกินแล้วนะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
skill หนึ่งของเรานะฮะบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับแรงพอๆกับ skill สองของ Thunder Bringer เลยนะฮะแถม cooldown นี่ก็รวดเร็วอย่างยิ่งนะฮะแค่แปดวิเท่านั้นเองครับผม
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ได้ rune Wind Walk นี้ต้องมีหนึ่งศพฮะ ดูมาจาเล่ดูมาจาเล ดูมาจาเล่ดูมามาล่ะแพนด้าตี creep สักหน่อยเปล่า ตี creep สักหน่อยดีกว่า แพนด้าเรานิ่งฮะแพนด้าเราไม่ตอบครับผม คนอะไรว่าคุยด้วยคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยแต่ว่าผมอยากคุยกับคนนี้อยากคุยกับคนนี้อยากจะคุยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่ามาลาจอดกูอย่ามาลาจอดกูอย่าไม่ไม่อย่าลาจอดกูเออ
แหม มันจะหอมฉุย
ช่างหอมฉุยเหลือเกินอ๋อ นะฮะไนท์ฮาวอยู่บนนะครับ กินคีปซะหน่อย
ระวัง
เฮ้ย ถึงคราวที่ข้าต้องลาจอดเจ้าบ้างแล้ว
พี่บอกตรงๆของพี่เด็กๆไปน้อง
นี่มันทางของพี่ชัดๆอ่ะเราหายกันแล้วนะแลลลี่
ระวัง
นี่แน่ นี่แน่ โจะ เดี๋ยวนะทำไมตรงกลางมันเยอะจังวะ ตรงกลางมันเยอะจังวะ ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนก
แบบเนี้ยู กูจะแทงให้มิดเลย
ห้ามยุ่งกับเพชรเซเลนนะฮะเพชรเซเลนนี่ เพื่อนรักเพื่อนยาก เพื่อนอื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยวดูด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 คลิปมานี่ ขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวให้มันเสียวไปข้างใน นี่เขาเรียกว่าเป็น step นะฮะดูด mana จาก creep ฮะ แล้วก็ skill ต่อนะครับ อ่า สไลด์ไปดิสไลด์ไป ไม่ไหวจริงๆเลยแลลี่ตัวเนี้ย ดูดคีป มันเดินไปไหนฮะคุณผู้ชมฮะ มันเดินไปไหนครับ มันเดินไปหาเพชรเลนนะฮะ เพชรเลน ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว กระทาแดงพร้อมฉีด
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ของพี่กำลังขึ้น
ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เด็กๆไปน้อง
พี่บอกแล้วไงว่าหมอยพี่กำลังขึ้นนะ นี่แน่ จู้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อาจ้า อาจู้
ถอยไป
ตีป้อมฮะตีป้อม
เฮ้ย
เออ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำเข้าแล้ว เอาฮะตอนนี้ Codex เราเวลสองแล้วนะฮะ สำหรับการเล่นตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ออก Codex นะฮะเพราะว่า skill หนึ่งเราแรงนะครับเรามี mana ใช้ตลอดเหลือแต่เพียง damage เท่านั้นฮะถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หนึ่งกับกับ skill Codex <laughs> มันเรียกว่า skill เหรอไม่ใช่มันเป็น item Codex นะฮะถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หนึ่งกับ Codex นะฮะรับรองว่ามีศพแน่นอนนะว่ามันแรงแรงมากๆครับผม อือ โจะ โจะ นี่ นี่แน่ ไปฮะอยากได้ป้อมมากๆอยากจะได้ป้อมมากๆ
ระวัง
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำเขาแล้ว ฟิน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 หลงป่าฟินหลงป่าอยากได้รุนมากๆอยากจะได้รุนมากๆสามสองหนึ่งปี <laughs>
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก
มีไม่งับไส้
ตบกูยังลูก
ความแรงมันต่างกันนะไอ้น้อง ฟินบอกกูทำอะไรผิด กูแค่จะมาเก็บรุนไม่ต้องทำกับฉันอย่างนี้ เอาฮะมาหาเพื่อนคู่ซีฮะ มาหาเพื่อนคู่ซีครับผม เอ้ยไปไหนเล่า Serial Killer ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบสามนาทีนะฮะ เราล่อไปสิบเอ็ดตัวแล้วครับผม ใครโดนอะไรวะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เน็ตกูเป็นไรวะเนี่ย ไปฮะเราตามแรลลี่ไปฮะจังหวะนี้ แรลลี่จะต้อง ทำให้เราประทับใจได้แน่ๆฮะ ผู้ชมฮะตื่นเต้นจริงเลยฮะ แล้วบิงไปจังหวะนี้ครับสไลด์ไปครับโอ้โหแล้ว ulti ไปจังหวะนี้ครับสวยงามครับแหม่
มีอีกไหมไอ้งามไส้ไอ้งามไส้
ฉีด <laughs> โอ้โห
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก นี่บ้าหรือเปล่า
นี่บ้าหรือเปล่า แลลลี่ เรามาเป็นญาติดีกันเถอะ ในเมื่อเจ้าเปิดเกมได้ดีขนาดนี้ ตอนแรกตอนแรกผมนึกว่ามันจะเปิดเฟลแล้วนะ <laughs> อยู่ดีพุ่งเข้าป่าไม้ดงหญ้าไปนะฮะ แล้วเขาก็สไลด์ฮะเขาเรียกว่าว่าเป็น step เทพนะฮะ เป็น step ที่แม้แต่ ห้า หก เจ็ด แปด ยังต้องอึ้งนะครับผม อ่า ใครเอาไปลองใช้กันได้นะฮะ blink เข้าดงไม้ฮะ แล้วค่อยพุ่งนะครับ การที่ blink เข้าดงไม้เนี่ยศัตรูจะมองไม่เห็นนะฮะว่าเราเนี่ย blink มานะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเรา blink ไปแบบ อยู่ตรงใกล้ๆศัตรูนะฮะ แล้วค่อยใช้ skill slide เนี่ย อาจศัตรูอาจจะมองเห็นนะฮะ แล้วก็หนีไปได้ครับผม อ่า เป็นไงฮะ ฉลาดรับโลกไหมครับ อ่า ไม่ธรรมดานะฮะ สำหรับแรลลี่คนนี้นะครับผม
In their tongue, he is
เอาฮะ สเกล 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 อื้อหือ แรลลี่เราสุดยอดอีกแล้วฮะ
โอ้ไม่รู้จัก
โอ้โห
ตบกูยังลูก
จากเพื่อนร้ายกลายเป็นเพื่อนรักครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยแรลลี่โดนซูมฮะ เรายอมไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้นะเพื่อนนะ โอ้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 ยแหลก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 อะไรเนี่ย เอาฮะ ก่อนที่เราจะแก้แค้นให้นะฮะ เรา โอ้ย แหลกอะไร เราซื้อยาให้แรลลี่ก่อนนะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลก มานี่แรลลี่ที่รัก แรลลี่ที่รัก
ระวัง
แรลลี่ที่รัก เราเติมยาให้นะ จุ๊บจุ๊บ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เฮ้ย จะเอาปะล่ะ แล้วแพนด้ายังไงฮะ เอาเปล่า อะโถไม่กล้านี่หว่านะฮะ เอาฮะ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าทำไมผมขึ้น item เป็นดาบพันสองแบบนี้นะฮะ ไม่ขึ้น Codex ต่อ เฮ้ย เอาป้อมหน่อยครับ เพราะว่า จากที่ผม เคยเล่น Perk Rider มาหลายเกมนะฮะ ถ้าเกิดว่า ออก Codex ได้สักเวลสามนะฮะ เราควรจะไปออกของอย่างอื่นครับผม คือ damage มันพอแล้วนะฮะ เวลสามนี่ก็แรงมากๆแล้วฮะ ควรจะรีบขึ้นเป็น item อย่างอื่นนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเกมอาจจะพลิกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะออกเป็น Wind Walk นะฮะ เพื่อที่เราจะได้ต่อเป็นสาย carry ต่อไปนะฮะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้ย lag จังวะ โอ้ what the fuck อะไรเนี่ย โดนยิงเซิร์ฟปะเนี่ย อะไรเนี่ย ยิงเซิร์ฟบอนี่ อะไรกับทุกคนฮะ ทีมตรงข้ามหลุด คืออะไรวะ
ศัตรูหายไป
โอ้ย โอ้ย แพนด้า login เข้ามาแล้วฮะ หลังจากหลุดออกไป หวังว่าจะไม่โดนยิงเซิร์ฟนะ หวังหวังว่าจะแค่เซิร์ฟ lag ธรรมดานะฮะ โห ถ้าเดิน เออไม่ใช่เดิน ถ้าโดนยิงเซิร์ฟนี่แย่เลยเนี่ย เกมกำลังสนุกเลยฮะ โอ้ย มัน lag จังวะ ไปฮะตีป้อมกันต่อเถอะเรา
ระวัง
ตุบ เฮ้ยโอ้โหตายเลยเหรอวะ มึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยมึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย เฮ้ยโอ้ชิงชิงสวยชิงสวยชิงสวยโอ้โห
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก
มึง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 
ตบกูยังลูก
มึงขำเยอะเกินไปแล้วนะคุณนครครับ <laughs> ไม่ขนามือพี่เลยโอ้โห เนี่ยฮะ การที่อันตินะครับเขาปรับมาให้แบบ คือมันสโลว์ด้วยอ่ะแล้วมันชิ่งเร็วด้วยนะครับคือแบบ มันแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับปรับมาให้น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ ก็เอาไปลองเล่นกันได้นะครับผม คือตอนแรกๆเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยมันชิ่งแล้วมันสโลว์แต่ว่าไอ้ไอ้การชิ่งอ่ะมันชิ่งได้ช้ามากๆครับแต่ว่าตอนนี้เขาปรับให้ทั้งชิ่งเร็วแล้วก็ชิ่งหนืดด้วยนะฮะ เหมือนเมื่อกี้มันโดนชิ่งกันสองคนแล้วมันเดินเดินไม่ออกไงมันก็โดนชิ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ตายคู่ครับผม เอออีกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามาแล้วข้ามาพร้อมกับ <laughs> ข้ามาพร้อมกับลำแสง
โอ้ไม่รู้จัก
อืมเออแดมแดมเหรอ
ข้าก็ตบเรียบ
ได้ข่าวว่าโหดเหรอแดมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยด็อกเตอร์หน่อย โอ้โห ตามไปฮะ ทำร้ายด็อกเตอร์แบบนี้เราไม่ยอมฮะ เราไม่ยอม อืด ทีอย่างนี้เลยสไลด์แม่นเชียวนะฮะแรลลี่ ไปต่อฮะเราต้องเอาป้อมบนให้ได้ครับผม
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ค่อนข้างแหลกว่ะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
พอไปแดงโดนซ้ำแล้ว เอาฮะตอนนี้เราได้ฮิวมาแล้วนะครับ เอาไว้ฮิวไว้เพื่อนบ้าง เหมือนเห็นสเกลแวบๆครับเมื่อกี้ สเกลครับสเกล ฉีดฉีดระยะไกลนี่ เอาฮะฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับ ผมไม่โหวตกัน เห็นนะปักได้ปะวะ ปักตรงนี้ถูกปะวะ ไปฮะยิงครับเฮ้ยโอ้ยทำไมมันแก้ได้วะ ด็อกเตอร์นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะฮะ พยายามจะพิมพ์ถาม ปกติเวลา cast ผมไม่ค่อยชอบ คุยกับคนอื่นเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่นะฮะ ผมจะพูดอยู่คนเดียวนะครับผม อ่า สตันสวยเนี่ย โห ถ้าผมอยู่ตรงนั้นนะ ได้ลงอันติแล้วฮะ ขออีกทีนึง แจ๊ะ แจ๊ะ อืม ได้ด้วย ฟิน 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 นี่แน่ ไปฮะ ต้องได้แล้วครับ จังหวะนี้ ต้องได้แล้วแล้ว
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ใครเอาแพนด้าเดินมาทำไม
ไม่ขนามือพี่เลย
อืมไม่ขนามือพี่เลย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อย
อะไรแล้ว
ตบกูยังลูก นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เอาล่างต่อได้ไหมฮะ
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Domination
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Nemesis โอ้ยยังแหลกไม่เลิก ยังแหลกไม่เลิกอีกเหรอ
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ต่อไปฮะ ไปต่อ มาแหลกนี้ต้องได้ฮะ ตีไปแล้วลี่ ลูกพ่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครมาวะ มาทำไม หลงทิศเหรอ
ไม่ขนามือพี่เลย
หลงทิศเหรอ
ทีหลังไม่ขนามือพี่เลยที่บอกปูนได้อะไรเนี่ยทีหลังใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 สะเกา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 
กูยังลูก
ผู้เชี่ยแดม ได้ข่าวว่าโหดเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอ
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Retribution นะฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อวินวอล์กใหญ่กันสักหน่อยฮะ อ่า ได้มาเรียบร้อย หนี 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 โอเค ดูดมานาจากคีป มันสะ มันสะดวกสบายก็ตรงนี้แหละฮะ มีมานาใช้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ อุ้ย โดนซูม
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เฮ้ยด็อกเตอร์พุ่งไปไหนวะเนี่ย ไม่ตามฮะไปตามก็ได้วะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เอาป้อมป้อมป้อมรีบจบเฮ้ยโอ้ยเชี่ยไนฮาวโอ้โห
ไม่ขนามือพี่เลย
มาตอนไหนวะ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ทำไมล่ะเอ้าใครหยุดวะเนี่ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
สักหน่อยไหมล่ะสักกาวสักกาว
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
อืม
ไม่ขนามือพี่เลย
ทำไมล่ะทำไมล่ะฟินทำไมล่ะฟิน
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
นี่แน
มือพี่เลย
่
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะมึงไปตายให้นอนขึ้นตัวซะ
อาบน้ำแร่ซะหน่อยฮะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับสกอร์อยู่ที่
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
คิว ยี่สิบหก ตายสองนะฮะ assist อีกสิบสองนะครับผม item ก็ประมาณนี้นะฮะจริงๆควรจะตายหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไปเข้าบ่อไฟเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย